สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนมื้อนี้ก็มาพ้อยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ้ายายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบอยศิริชัยพี่น้องบอสบอยแล้วก็โพสต์แบบนี้ FC ก็คอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้องกำลังใจล้นหลามเลยพี่น้องจ้าบอสบอย แล้วก็โพสต์แคปชั่นแต่งหน้าทำผมพี่น้องฟัง เพิ่ง เช็ดออกก็ต้องแต่งใหม่อีกแล้ว บ่ายวันนี้พบกันที่เสรีไฟฟ้า อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรราชธานีนะครับสันพี่น้องบอสบอยงานเขารัวๆเลยพี่น้องเฮงๆปังๆ สุดยอดคักพี่น้องจ้าดีใจนำเรา FC ก็ส่งกำลังใจให้รัวๆเลยจ้าส่งหัวใจให้รัวๆคือกันพี่น้องจ้า ไปเบิ่งมาแล้วสวยหล่อบอย รู้สึก น่ารักจังเลยค่ะ ขอให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเด้อบอสบอยซอแอน พี่น้องจ๋า FC กับคอมเมนต์รัวๆส่งกำลังใจให้นะคะบอสบอย แอน love AB มากค่ะ ส่งกำลังใจจ้า พี่น้องจ้า FC ก็ส่งกำลังใจให้รัวๆเลยจ้า ส่งกำลังใจรอชมในกลุ่มแล้วนะ ไว้ เจอกันจ้า ส่งกำลังใจจ้าบอสซอบอสกับซอพี่น้องจ้า FC ส่งกำลังใจให้หลายหลายพี่น้อง เจอกันคุณน้องน่ารักที่สุดเลย เล่นเสรีการไฟฟ้าน่ารักจังเลย พี่น้องเฮงๆปังๆไว้รวยเด้อบอสบอยซอแอนพี่น้องจ้า แล้วเราก็มีอีกโพสต์หนึ่งอัน เฮียบูมเสรีการไฟฟ้าเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้านายและเป็นเพื่อนที่ดีมากครับ ขอบคุณครับผมพี่น้องน่ารักครับพี่น้องจ้า FC ก็ส่งหัวใจให้รัวๆบอสก็สวยแอนซอแอนก็สวยบอสก็หล่อซอแอนก็สวยเนาะพี่น้องโอ้ยยายนี่ว่าผิดขอโทษขอพี่น้องส่งกำลังใจให้ AB เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ ส่งกำลังใจค่ะ ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆนะคะบอสบอยซอแอนเฮงๆปังๆรวยๆจ้าพี่น้องนะฮักเนาะพี่น้องจ้าเก่งที่สุดค่ะบอสบอยซอแอนเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ AB สุดยอดจังเลยจ้ากำลังใจให้ AB ตลอดค่ะแม่นพี่น้องจ้าจังใดก็เป็นกำลังใจให้บอสบอยซอแอนเฮงๆปังๆรวยๆด้วยจ้าเดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปจ้าพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นมาจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังในเด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย